ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกได้ไปถึงตึก แล้วก็เจอกับมิซึฮะ มิซึฮะ ก็ได้บอกว่าขอบคุณนะที่นายมา แล้วพระเอกก็บอกว่า เธอเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ มิซึฮะก็บอกว่าฉันไม่ใช่มิตรและศัตรูของเธอ ฉันแค่เป็นเพื่อนของคุโชเท่านั้น แต่พวกเราต้องการนายนะ ในระหว่างนั้นมิซึฮะก็ได้พาพระเอกเดินออกไปจากตรงนั้น และมิซึฮะก็ได้บอกว่าจริงๆแล้ว ฉันรอมูไลอยู่ หน้าที่นี้พระเอกก็บอกว่าทำหน้าที่นี้ แล้วเธอมีความสัมพันธ์อะไรกับมูไลคุงงั้นเหรอ มิซึฮะก็บอกว่าเรากำลังร่วมมือกันที่กำลังจะตามหาหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก พระเอกก็บอกว่างั้นเธอรู้อะไรกันแน่ มิซึฮะก็หยิบซองจดหมายขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่นี่นายจำได้ไหม พระเอกก็บอกว่าจำได้ มันอยู่ในตู้ของล็อกเกอร์ตอนที่เธอเอาไปในตอนปิดไฟไอ้มิซึฮะก็พูดว่า มีรายงานเกี่ยวกับเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวกับหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จัก และพระเอกก็ได้หยิบมาดูว่าข้างในนั้นมันคืออะไร แต่ข้างในนั้นก็มีรูปของหญิงสาวที่พระเอกเปิดขึ้นมา พร้อมกับรหัสที่ไม่ใช่รหัสนักศึกษา มิซึฮะก็บอกว่าเลขนี้มันเป็นเลขนักศึกษาพิเศษน่ะ มันเข้าในที่นี่ในเงื่อนไขของพิเศษ พระเอกก็บอกว่าเงื่อนไขพิเศษที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่ไม่มีใครรู้จักหรือเปล่า มิซึฮะก็บอกว่าไม่ใช่ แต่ฉัน กับโคคุโช อาจจะเกี่ยวอยู่นะ มิซึฮะก็พูดต่อว่าเป้าหมายของเขาคือการต้องการลากคนที่บงการเรื่องของหญิงสาวที่ไม่รู้จักลงมา แล้วเขาก็ได้พูดว่า แต่ก่อนจะอธิบายฉันจะต้องบอกอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มานานแล้ว แล้วเขาก็พูดต่อว่าเราไม่เคยลืมเรื่องราวในคืนนั้นเด็ดขาด เริ่มเรื่องมา มิซึฮะก็คิดว่า นี่มันดีจริงๆแล้วหรอ ที่ฉันจะช่วยเขา แต่ถ้าเธออยู่ที่นี่คงไม่ลังเลเลยสินะ ใช่ไหมโคคุโช แล้วก็ตัดกลับมาที่อดีต ในตอนนั้นมิซึฮะ ก็ได้มองลงไปที่หน้าต่าง และทางโคคุโชก็ได้เข้ามาทักทายมิซึฮะ แล้วก็บอกว่ามิซึฮะเรากลับบ้านกันเถอะ มิซึฮะคิดว่าโคคุโชกับฉันเจอกันครั้งแรกที่มัธยมต้น เธอมักจะเป็นคนที่ช่วยฉันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตาของฉันอีกข้างหนึ่งมันบาดเจ็บ พวกเราเลยไม่ได้แยกจากกันเลย มิซึฮะก็พูดว่านี่โคคุโช เธอไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยเหรอ ที่อยากจะพามาเที่ยวด้วยบ้างเหรอ ทางโคคุโชก็บอกว่าหมายถึงพี่ชายฉันงั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เขาก็คงติมหนังสืออยู่นั่นแหละ แล้วมิซึฮะก็ได้คิดว่าพ่อแม่ของโคคุโชแต่งงานใหม่เมื่อปีที่แล้ว แล้วเธอก็ได้พี่ชายที่อายุไล่เลี่ยกันมาอีก โคคุโชก็บอกว่าก็เขาได้ทุนแล้วก็ยังเรียนต่อมัธยมปลายอีกนี่นา มิซึฮะก็บอกว่าจริงอะและมิซึฮะก็คิดต่อว่าพวกเราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันแต่ฉันได้ยินเรื่องราวของเขาจากโคคุโช ในระหว่างนั้นมิซึฮะก็มองไปที่หนังสือที่ทางโคคุโชถือแล้วก็ถามว่าเธอถือหนังสือเล่มนั้นตลอดเลยนะเธอชอบมันงั้นเหรอโคคุโชก็บอกว่าใช่แล้วฉันได้มาจากเพื่อนของพี่ชายน่ะมิซึฮะก็บอกว่าเพื่อนของพี่ชายงั้นเหรอโคคุโชก็บอกว่าใช่ เพื่อนบ้านอยู่ที่อยู่ใกล้ๆกันนะพวกเขาเล่าเรื่องน่าสนใจให้ฉันฟังเยอะแยะเลยนะแต่บางเรื่องก็น่ากลัวเหมือนกัน มิซึฮะก็บอกว่าเรื่องเล่าอะไรเหรออย่างเช่นอะไรล่ะ โคคุโชก็บอกว่าอย่างเรื่องนี้ความจริงของนักเป่าปี่แห่งฮาเมลินแต่สำหรับมิซึฮะแล้วอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะ มิซึฮะก็บอกว่า ฮาเมลินที่เกี่ยวกับพวกหนูเหรอฉันไม่น่าจะไหวนะทางโคคุโชก็พูดว่าใช่ใช่ในตอนสุดท้าย ที่ตอนสุดท้ายที่ว่าเขาเสนอเรื่องการของการจำกัดหนูแล้วจะได้รับค่าตอบแทนน่ะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าชาวบ้านได้ร้องขอให้ช่วยเหลือด้วยความหมดหนทางทันใดนั้น ชายหนุ่มที่บรรเลงขลุ่ยลึกลับ อย่างช่ำชองซึ่งนำพาเหล่าหนูออกจากเมืองสู่แม่น้ำอันใกล้จากนั้นผู้หนูก็ได้ล้มลงตายจาก ทว่าหลังจากได้รับความสงบสุขกลับคืนมานั้นชาวบ้านก็ไม่เคยแยแส ในทีแรกของเขาด้วยความโกรธของชายหนุ่ม จึงหยิบขลุ่ยลึกลับของเขากล่อมเด็กในเมืองแล้วก็พาไปด้วยในที่ไกลแสนไกลมิซึฮะก็ถามว่านี่มันเป็นนิยายกิมของพี่ชายเธองั้นเหรอโกคุโชก็บอกว่าใช่แต่เรื่องนี้มันมาจากการลักพาตัวหมูที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่งั้นเหรอ และอีกอย่างมันยังมีบอกอีกอย่างว่าเหมืองในเมืองนี้ยังมีประตูลับที่เข้าไปยังคุกใต้ดินได้อีก ที่เด็กๆถูกจับไว้นั่นนี่โดยที่ว่าฆาตกรต่อเนื่องฆ่าพวกเขาอย่างเลือดเย็นเชียวนะ หนังสือเล่มนี้ มันมีบันทึกคดีอย่างนี้ด้วยนะ ไม่สนใจบ้างงั้นเหรอ มิซึฮะก็ตกใจแล้วก็บอกว่าจริงงั้นสิพิลึกคนจังโคคุโช เธออ่านมันลงไปได้ยังไงกันเนี่ยโคคุโชก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้ บอกอีกอย่างด้วยนะ ยังบอกด้วยว่าจะปกป้องตัวเองยังไง มันบอกว่าเด็กที่ตาบอดหรือพิการจะไม่ถูกเอาตัวไปนะ ดูเหมือนเธอจะปลอดภัยแล้วนะมิซึฮะ ทางด้านมิซึฮะรู้สึกเหมือนแบบอื่นๆแล้วก็บอกว่าจะดีใจไหมเนี่ย แล้วทางโคคุโชก็ยังบอกว่าตอนที่พวกเขาให้หนังสือกับฉันพวกเขาบอกว่าชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะ และทางมิซึฮะก็บอกว่าเอาจริงดิแปลกคนจังเลยนะทำไมพวกเขาถึงให้หนังสือเล่มนี้กับเธอได้ แต่โคคุโชก็บอกว่าจะรู้เหรอบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นรอบๆนี้ด้วยก็ได้หรอกมั้ง มิซึฮะก็บอกว่าเหตุการณ์แปลกๆงั้นเหรอหมายถึงเรื่องการลักพาตัวงั้นเหรอ มีเหยื่อที่โรงเรียนเดียวกับพี่ชายของเธอด้วยนี่เขาไม่เป็นอะไรงั้นเหรอโคคุโชก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขามีเพื่อนเยอะแยะจะตาย หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาจากข้างหลังทั้งคู่แล้วก็เรียกชื่อของโคคุโช แล้วเขาก็เรียกชื่อโคคุโช ว่าฟูมิจัง และทางโคคุโชก็หันไปแล้วก็บอกว่าโอ้โซระจังมาตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นเหรอ แล้วทางโซระก็บอกว่าฉันเห็นเธอจากตรงนั้นนะตรงมุมตึก แล้วมิซึฮะก็ได้มองไปที่ผู้หญิงคนนั้นแต่เธอก็มองได้ด้วยตาที่ไม่ชัดเจนเพราะตาของเธอนั้นอักเสบแต่เขาก็ได้ยินเสียงที่เขาคุยกันทางโซระก็พูดว่าฉันว่าจะไปดูหนังสือจะไปด้วยกันไหม โคคุโชก็บอกว่าตอนนี้เหรอมิซึฮะก็งงว่าเธอกำลังคุยกับใครกันแน่เธอพาพี่ฉันไปสวนสัตว์อีกแล้วงั้นเหรอ อย่าไปกวนเขามากสิและฉันกำลังจะกลับบ้านด้วยมิซึฮะก็เดินเข้ามาจับไหล่ของโคคุโชแล้วก็บอกว่านั่นใครเหรอ โคคุโชก็บอกว่าเพื่อนของพี่ชายฉันเองหนึ่งในสองคนที่ฉันบอกมาไงล่ะ ทางโซระก็บอกว่าตาของเธอเป็นอะไรงั้นเหรอ แย่จังเลยนะ เหมือนพวกเราพาเธอไปด้วยไม่ได้แล้วฉันต้องไปชวนคนอื่นแล้วนะแต่ก็ไม่มีใครไปเลย ทำไมไม่มีใครอยากจะไปกับฉันเลยเนี่ยโคคุโชก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย โซระก็บอกว่าแต่ช่างมันเถอะแต่ฉัน มีคนที่จะมาอยู่กับฉันอยู่แล้วแน่ๆแหละคนหนึ่ง โคคุโชก็บอกว่านี่เธอจะไปลากพี่ฉันมาอีกแล้วใช่ไหมเขาต้องติวหนังสือนะโซระก็บอกว่าเอานะเอานะสมองเขาจะเปื่อยเอานะถ้าใช้มันมากเกินไป แล้วทางโซระลาทั้งสองคนแล้วก็บอกว่างั้นไว้เจอกันใหม่นะโคคุโช ทางโคคุโชก็บอกว่าโซระจังโถก็ ต่อมาโคคุโชก็บอกว่าขอโทษทีนะมิซึฮะเราไปกันต่อเถอะ ทั้งสองคนก็ได้เดินต่อไป มิซึฮะแล้วเขาก็บอกโคคุโชก็ได้ทำของตกโคคุโชก็บอกว่าจริงด้วยแล้วเขาก็ได้หยิบแผนที่นั้นขึ้นมา แล้วเขาก็งง แผนที่ที่มันอยู่ในนั้นมิซึฮะก็บอกว่าแผนที่อะไรกันโคคุโชก็บอกว่าเหมือนมี mark อะไรไว้ด้วยนะ มันอยู่ตรงจำพวกยิมวัดสวนอุโมงค์แล้วก็โรงหนังอีกโน้ตอะไรสักอย่างหรือเปล่า แล้วมิซึฮะก็บอกว่านี่มันหน้าหนังสือนี้หนังสือนี่หรือเปล่า โคคุโชก็ได้เปิดเป็นหนังสือก็บอกว่าอาจจะนะหน้าที่หกสิบสองนั้นหรอในตึกนี้เด็กชายคนที่สองถูกลักพาตัวไป หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใกล้ๆโบสถ์มีเด็กผู้หญิงคุยกันกับคนเป่าขลุ่ยหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสาม มีเด็กชายสวมเสื้อผ้าแพงๆนั่น แล้วมิซึฮะก็ได้ถามว่ามีอะไรงั้นหรอโคคุโช โคคุโชก็บอกว่าตัวเลขแล้วกับสถานที่ในแผนที่นี้คือเหตุการณ์ที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นี่ ทั้งตึกร้างโบสถ์แล้วก็คาเฟ่เป็นที่เดียวกันหมดเลยนี่ มิซึฮะก็บอกว่าเดี๋ยวสิมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมั้งมันถูกทั้งหมดเลยหรือเปล่า โคคุโชก็บอกว่ามันมีสองที่ที่ยังไม่ถูกนะที่แรกคือถนนนอกเมืองและอีกที่คือ โคคุโชได้คิดแล้วก็บอกว่า นั่นมันที่ที่โซระจะพาพี่ชายของฉันไปนี่ ในระหว่างนั้นที่ทั้งสองกำลังดูอยู่นั้นก็ได้มีเงาปริศนาของผู้ชายเดินมาอยู่ข้างหลัง จบกันไปแล้วนะครับกับตอนที่ สิบแปด ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมว่างแล้วผมจะรีบอัดแล้วมาตัดต่อให้นะครับ ขอบคุณครับ